ศรีสุวรรณบุกกกต.ร้องสอบไตรรงค์ปราศรัยที่โคราชเลยเถิดนำสถาบันมาหาเสียงหรือไม่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อกกต.เพื่อขอให้ไต่สวนและวินิจฉัยนายไตรรงค์สุวรรณคีรี ประธานที่ปรึกษาพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ขึ้นเวทีปราศรัยหาเสียงที่โคราชวันก่อน นำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งด้วย เข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ทางนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พรรครวมไทยสร้างชาติได้เปิดเวทีปราศรัยใหญ่ที่สนามหน้าศาลากลาง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีประชาชนทั่วทุกสารทิศเดินทางมารับฟังการปราศรัยของแกนนำพรรคผู้บริหารพรรค และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยในช่วงหนึ่งของการปราศรัยต่อหน้าประชาชนที่มาร่วมฟังปราศรัยนับหมื่นคน และมีการถ่ายทอดทางโซเชียลมีเดียและสื่อมวลชนต่างๆด้วยนั้น นายไตรรงค์ได้ขึ้นปราศรัยตอนหนึ่งในช่วงสุดท้ายว่า พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณสมบัติของคนดี เพราะเราเป็นคนดีใช่ไหมพี่น้อง เราต้องไม่ลืมบุญคุณบรรพบุรุษใช่ไหมพี่น้อง ต้องรักษาประเทศนี้เอาไว้ให้อยู่ให้ดีที่สุดใช่ไหมครับพี่น้อง รอเก้าตรัสเอาไว้ว่าจงเลือกคนดีปกครองประเทศเท่านั้น ผมเองไม่เล่นแล้วการเมืองแต่ผมมาช่วยบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดี ผมดูแล้วหัวหน้าพรรคทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครดีเหนือเท่าบิ๊กตู่หรอก ถ้าเราอยากได้รัฐบาลที่ดีตามที่รอเก้าทรงประสงค์นั้นให้เลือกพรรครวมไทยสร้างชาตินายศรีสุวรรณกล่าวอีกว่าคำปราศัยดังกล่าวอาจถือได้ว่าเป็นการฝ่าฝืนข้อ สิบเจ็ด ของระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้าม ในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่ โดยระเบียบดังกล่าวกำหนดไว้ชัดเจนว่าห้ามผู้สมัครพรรคการเมืองหรือผู้ใดนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง ประกอบกับมาตรา เจ็ดสิบสาม วรรค ห้า ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นด้วยวิธีการจูงใจให้เข้าใจผิด ให้คะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองอีกด้วย ทั้งนี้หากกกต.วินิจฉัยว่าเป็นการฝ่าฝืนจริง ก็อาจเข้าข่ายความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเก้า ของพรบเลือกตั้งสสต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปีอีกด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ